สิบหก
สวัสดีพ่อน้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ก็เดี๋ยวเป็นคลิปที่แม่กำลังจะเตรียมตัวไปส่งฟายาไปโรงเรียนนะคะ วันนี้ฟายาไปได้แว่นตามาจาก
Er det nemt at redde?
เนี่ยเห็นไหมผมสวยนี่เห็นไหมต้องทำผมก่อนไปโรงเรียนนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้จะ พี่น้องจ๋าหนูจะเอาผมมา เดี๋ยวนะนี่โอเค ติดโบแดงใส่แว่นตาดำ อุ้ยโบแดงนิดนึง โหเท่จังเลย
พี่น้องจ๋า
หนูไปโรงเรียน
ไป
โรงเรียน
Nej, det kan jeg ikke sige.
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้นะคะตอนแรกกะว่าจะ เลิกเรียนมานะคะรับเด็กๆกลับบ้านมาแล้วแม่จะพาเด็กๆทำคลิปเก็บ เก็บมะเขือม่วงนะคะตอนนี้ฝนตกนะคะก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะคะอดทำคลิปนะคะตอนนี้ก็เลยแม่ต้องไปรีบเก็บมะเขือม่วงนะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อะ อะไรมาด้วยเหรอ มาแล้วแล้ว เอาอีลาเอาอย่าทำไมไม่ใส่เสื้อกันหนาวไปเร็วๆไปตัด โอเคให้ย่าตัดนะลูกนะรีบๆนะคะ วันนี้นะคะจะตัดมะเขือม่วงนะคะไปทำเมนูน้ำพริกมะเขือม่วงนะคะ อันนี้บอกมันลูกใหญ่มากเลยใช่ไหมนี่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
Og der kommer to andre her.
แล้วโอเคโอเคเดี๋ยวเนี่ยเอาเอาเลยลูกเอานั่นแหละมะเขือม่วง อันนี้นะ ตัดได้ไหมลูก ระวังมือเด้อ
Her.
ได้ยัง
Nej.
ไม่ได้เหรอ
Så, sådan der.
โอเค ไหนดูสิ
Uh.
ยิ้มหวาน
Må jeg også plukke nu?
แล้วโอเคเอานี่มาให้หมัวแล้วอีกเอาเอามาอีก ฝนตกนะพี่น้องนะ ได้ ยังนะ
Der kommer tre små, mor.
นะเดี๋ยวแม่แม่ดูซิใกล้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 
Tre nye små.
อ๋อระวังมือนะลูกนะ อุ้ยใส่มาเบิ่งแน่ โอเค ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน เอามีดมาเอามีดมาให้หมัว
Mor, der er en der lille og to her.
โอเคไปเนี่ยเข้าบ้านกันลูกปะ แลนแลนแลนเอามีดมา ไปวิ่งเข้าบ้านเลย
Jeg er ikke våd.
เอ็นอย่าวิ่งเข้าบ้านเลย ฝนตกฝนตก เอา ให้มาทางนี้ ได้เดี๋ยวพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง มะเขือม่วงนะคะ
Se, far.
Ja, hold da op.
Se, far.
De er flotte, hva'?
มีแค่สองลูกในสวนนะคะพี่น้องตีตายแต่หลิวดีค่ะ ลูกใหญ่มากเห็นไหมนี่พี่น้องมะเขือม่วงนะคะ ฟ้ายาลูกใหญ่ไหม ฟ้าวันนี้นะจะทำใช้เหมอให้กินนะ
Hvad?
ที่ใช้เหมอที่ใช้เหมอนะ
Mm. Ja.
ไม่เผ็ด ว้าว ฟ้ายาดูสิ
Flotte, hva'?
ออแบจีน ฟ้ายาคารุเซียมะเขือม่วง
Mm.
มะเขือม่วง
อันนี้พูดชัดมากมะเขือม่วง
Mm.
Må jeg?
นายพึ่งฟ้าพูดอีกทีที่มะเขือม่วง
Makemuang.
อีกมะเขือม่วง
Makemuang.
อันนี้บอกฝาที่พูดยังไง
มะเขือม่วง
มะเขือม่วง
Er det her aubergine?
เนี่ยมะเขือม่วง ตอนนี้นะคะพี่น้องมะเขือม่วงนะคะสวยมากเลยนะคะวันนี้มนก็ จะนำมาทำน้ำพริกนะคะ น้ำพริกมะเขือม่วงพี่น้องอร่อยมากๆนะคะ มีสูตรจากพี่คนไทย เขาเคยทำให้กินนะคะพี่น้อง มนก็จะนำมะเขือม่วงนะคะหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้นะพี่น้องนะอู้อันนี้คืออ่อนมากนะคะข้างในยังไม่เห็นเมล็ดเลย มันลูกใหญ่แต่มันอ่อนมาก เพราะว่าถ้านำไปทอดมะเขือม่วงเขาจะหวานมากนะคะพี่น้อง มันก็จะไป มันก็จะนำไปดาดในกระทะนะคะใส่น้ำมันนิดหน่อยดาดในกระทะนะคะพี่น้องเหมือนย่าง ย่างในกระทะนะคะแล้วก็เอาไปตำน้ำพริกนะคะพี่น้องอร่อยมากนะคะ อืมโอเคก็จริงๆแล้วลูกนี้ยัง ยังเล็กอยู่นะพี่น้องแต่กลัวไม่อิ่มนะก็เลยเด็ดมาสองลูกนะอันย่าบอกมันมีอีกสามลูกกำลังจะ เกิดนะแม่นะสามลูกเล็กๆโอเค ก็เลย นี่นะคะ พอแบบนี้นะคะพี่น้อง ก็จะนำเข้าเตาอบสัก แล้วก็ตามด้วยหอมแดงนะคะเอาเข้าเตาอบพร้อมกันทีเดียวเลยนะพี่น้องนะ ใส่พริกลงไปด้วยนะคะพริกนี่เผื่อแม่นะคะไม่ได้เผื่อไม่ได้ทำให้ฝาทานนะคะเพราะว่าอันนี้มันจะเผ็ดเกินไปนะคะ ค่ะพี่น้องก็ได้เวลามาตำน้ำพริกแล้วนะคะสูตรของการตำน้ำพริกมะเขือม่วงนะคะพี่น้องมันก็จะชอบใส่กุ้งลงไปสักประมาณ สี่ถึงห้า ตัวแบบนี้นะคะเพิ่มความนัวนะคะพี่น้อง ก็พยายามตำให้แหลกให้เข้ากันนะคะ จ๋าวันนี้ก็จะกินคู่กับข้าวเหนียวนี่นะคะ เม็ดสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องข้าวเหนียวนะคะ แช่น้ำอุ่นประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วเอามานึ่งนะคะ พี่น้องไม่ได้แช่ข้ามคืนเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ เป็นวิธีที่ง่ายมากนะคะ พี่น้องทำให้ข้าวเหนียวนุ่มนะคะ เดี๋ยวนี้มนจะพลิกกลับด้านทีนึงก่อนนะคะ พี่น้องโอเค ก็จะทำไก่ทอดด้วยนะคะ
Au. Og du er rigtig. Wow.
ว้าว วันนี้ฟายาจะได้กินข้าวเหนียวนะคะ นี่อะอะไรนี่อะไรนี่อันอันนี้คืออะไรนี่
Ris.
ภาษาไทยสิคะ อันนี้ภาษาไทยเรียก
Kan jeg?
ภาษาไทยเรียกว่าอะไร
Kan jeg?
เอาเอาจานลงดีๆ เอาจานลง เอาลงมา ชิม ไหม
Nej, du må også smage det her.
เนี่ย
Det er ikke stærkt.
Det vil jeg ikke.
Det er ikke stærkt.
ฟายาไม่อยากกินไม่อยากชิม
Det er ikke stærkt, fordi at chilierne ikke er skæret.
เนี่ยมันไม่เผ็ด
Så er det ikke skæret. Har du fræ?
เนี่ยหนึ่งสองสาม
Så
สวัสดีค่ะ
Klar.
ค่ะพี่น้องจ๋ามากินข้าวด้วยกันนะคะ มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า เอาโอเคฟ้าที่ข้าวเหนียว og det der det er aubergine.
Er det ikke stærkt?
Det er ikke stærk, men mindre du tager den, så er det stærk. Okay?
Er det fra drivhuset?
Ja, ikke fra drivhus.
Nå.
Hvad er det? Chili?
Chili?
Nå nej, det er fra ป้าเอ
Nå.
พริกพริกสีแดงนี้ได้จากป้าเอนะคะป้าเอเขาเอ่อได้รับของฝากจากเยอรมันนะคะ ก็จะแบ่งมาให้พวกเราบ่อยๆนะคะ ก็เลย อันนี้
Så vil jeg gerne den her.
เวลา เอามีไฟอะนะ ถ้ามันร้อนต้องเป่าด้วยนะลูก
Så for mig kan
นั่งดีๆ
Ja, det
นั่งดีๆ นั่งดีๆ โอเค
Yes.
เป็นไรถ้างั้นไฟเอานี่นะ เอาไหมนี่ ไก่ไก่ทอด
Yeah.
พี่ย่าเอาเอานี่ พี่เอาน่องไก่ด้วยว่า เอาน่องไก่ก่อน
Ja.
เอาน่องไก่ก่อน จะให้ ชิม
Skal vi spise dem til?
เย้อันนี้เป็นผักแพรวนะคะ กินกับนะคะ พี่น้องก็ นานแล้วไม่ได้กินผักแพรวนะ ไม่รู้ว่าจะกินกับเมนูอะไรนะคะ เพราะว่า
Er det ikke stærk?
ยังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้ทำก้อยกุ้ง
Er det stærkt?
อันนี้เหรอลูกมันออกเผ็ดนิดเดียว
Det er ikke stærkt.
Nej, de er ikke stærke ligesom chili, men de sådan krasser lidt i tungen.
Prøv at smage.
Gør den det?
ฟ้า
Du, du kan ikke lide noget, der krasser i tungen, mor.
โยโยแล้วก็นี่นะ โอเคฟ้า ที่แอ aubergine
Hä?
นี่นะ โอเค มันไม่เผ็ดนะลูกนะ มันจะมีรสชาติของความหวานของมะเขือม่วงนะคะ พี่น้อง ซึ่งไม่ต้องใส่อะไรมากก็อร่อย เพราะว่ามันจะหวานแถมมันมีเนื้อกุ้งด้วยนะคะ พี่น้อง ถ้าจะให้ดีต้องตำกุ้งกุ้งก่อนนะคะ พอดีว่ามนลืมไม่ได้ตำกุ้งก่อนที่จะใส่มะเขือม่วงก็ก็เลยตำยากนิดนึงนะพี่น้อง เอาอีหลาลองชิมเบิงเด้อก็คือนี่นะคะ อาหารการกินของช่องอิสานเดนมาร์กก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พี่น้องอาหารฝรั่งเราก็กินคู่กันไปด้วยนะคะ แต่อย่างนี้นะคะ เด็กๆกินได้นะคะ เอาอีหลากิน อืม อืม อร่อยไหม ยกโป้งไหม
Mega god.
Mega god อร่อยมาก ไฟบอกว่า mega god mega god นี่คือแบบว่ามากเวอร์วังอ่ะพี่น้อง เพราะว่ากูนี่คือดีนะคะแต่ถ้า
Er det her chili eller peberfrugt?
mega god นี่คือดีเยี่ยมเลยนะคะ อืม ดีแอปพิเวอร์ฟู
Ja.
โอเค มากินข้าวน้ำกันแล้วจ้า
แซ่บหลายเด้อ
แซ่บหลายเด้อ ฟ้าแซ่บหลายเด้อ
Zip ladder.
อืม
เด้อ
แซ่บหลายเด้อ
Sabladø.
อืม Kom lidt bagefter. แซ่บหลายเด้ออีกทีหนึ่งดิ
Zip ladder.
แซ่บหลายเด้อ
Sabladø.
อืม แล้วก็เด็ดผักแพรวไปด้วย ปลาเขาก็กินผักแพรวได้ค่ะพี่น้อง เป็นไงเนี่ย เผ็ดไหม
แซ่บ
แซ่บเผ็ดบ่เผ็ดบ่
ไม่เผ็ดนิดเดียว
บ่ เผ็ดนิดเดียวเหรอลูก
เผ็ดนิดเดียว
อืม
นิดเดียว มา
Er det her på?
แพรวด้วยนิดเดียว ผักแพรวด้วยด้วยนิดนึงเหรอลูก ผักแพรวด้วยนะ อ๋อ เอานิดเดียวก็ได้ <laughs> ทุกคนจ้อง เอาเข้าปากแล้วเหรอ อืม อร่อยจริงๆอะ
Ikke noget.
<laughs> เอาอีก แล้ว
Mor, du skal se.
ก้านที่เท่าไหร่นะ ใกล้จะหมดจานแล้วผักแพรว
Jeg vil have mere kød.
พี่ยอมสิคะ ขอหน่อยค่ะ
Bea.
พี่ยอมให้ใครเนี่ย
ชื่อ mor.
บอกฟ้าสิ
ชื่อฟาร์มการพี่ยมเมียคือ
ขอบคุณค่ะสิ
ขอบคุณค่ะ
Velbekomme.
Og den sidste.
โอ้โห สามใบเลยเหรอลูก สามใบเลยเหรอลูก โอ้โห ขนาดแม่ยังเผ็ดเลยนะ แม่งเผ็ด อือหือ กินกับไก่ด้วยพี่น้องจ๋า
Hvad så?
ผักแพรวกินกับไก่ด้วย โอเค โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
เออไม่ได้แม่
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
ให้หนู
ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
ขอบ
ขอบขอบคุณค่ะ พร้อมกัน
คุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เย้